เจริญพรเอะ เนื่องในโอกาสที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราช อิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่ง มงกุฎไทย ในการที่ได้รับเช่นนี้ก็ไอ้ได้มีสติ ได้กำหนดระลึกถึงสิ่งที่ได้รับ ว่าคุณค่าของสิ่งนี้แท้จริง มันอยู่ที่จิตใจของเรา คือสิ่งที่เป็น ยศทั้งหลายเนี่ย แท้จริงแล้วคือแสดงถึง คุณความดี ในชีวิตของของเรา เป็นเครื่องหมายเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับสิ่งนี้ก็ให้ระลึกถึงว่าเรามีคุณความความดี พร้อมพอที่จะได้รับหรือไม่ เมื่อเราคิดเรามีคุณความดีพร้อมพอนั้น แท้จริงให้เราภาคภูมิใจในคุณความดีที่เรามีนั่นแหละเป็นสำคัญ เพราะ ยศที่แท้จริงก็คือความดีที่เกิดขึ้น การมีเกียรติยศก็คือการที่มีคุณความดีนั่นเอง ซึ่งคุณความดีนั้น แม้ไม่มียศ ก็สามารถที่จะสร้างคุณความดีได้ เพราะ ความหมายของคุณความดีแท้จริงก็คือ พอจิตสำนึกที่ดีของเรา การมีสติมีปัญญา มีการประพฤติชอบ การมีสติมีปัญญาความประพฤติชอบแหละ จึงเป็นยศที่แท้จริง ซึ่งยศ ก็คือความหมายว่าความเป็นความ ความเป็น คนดีมีความดี ยศจะเป็นสิ่งที่ดี หากเรามีคุณความดี แต่ยศนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์ถ้าหากเราเป็นคนชั่วประพฤติชั่ว ทุจริต แต่ที่กล่าวว่าแม้ไม่แม้มียศทำให้มีคุณความดี ก็ไม่มีอะไรที่ควรค่าแก่ต่อการที่จะภาคภูมิใจ ก็ไม่มีอะไรที่มีคุณค่าพอที่รับการยกย่อง ความสำคัญยิ่ง ของการได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็คือเป็นการเชิดชู คุณความดีของบุคคลนั้นๆว่า บุคคลถึงพร้อมในการที่เป็นผู้มียศ ยศนั้นมีอยู่สามประการคืออิสริยศ ยศคือความเป็นใหญ่ เกียรติยศคือความมีเกียรติคุณ ของความดี และบริวารยศคือความเป็นผู้มีบริวารมาก มีบริวารดี เราก็ตรวจสอบว่า ในฐานะโอกาสที่ได้พูดความเป็นใหญ่มานี้ สมควรที่เป็นเกียรติยศหรือไม่ อันอิสริยยศความเป็นใหญ่นั้นถ้าขาดเกียรติยศก็ไม่ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน แต่สำคัญคือไม่มีเกียรติยศแต่ขาดบริวารยศ ไม่มีมิตรสนิท ที่จริงใจ ไม่มี เพื่อนฝูง ไม่มีบริวารก็เหมือนคนที่ไร้ค่า เหมือนต้นไม้ที่ยืน ยืนเติบโตในท่ามท่ามกลาง ความเร่าร้อนที่ ขาด หมู่คณะ โดดเดี่ยวแต่ในใน ในทะเลทราย ก็ในในกลางทุ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไร สู้ต้นไม้ที่มีบริวารกลายเป็นป่าใหญ่ขึ้นมาเกื้อกูลรักษากัน บ้านความเป็นยศความมียศความมีคุณความดีนั้นต้องให้ถึงถึงครบสมบูรณ์ว่า มีความเป็นใหญ่ มีกิตติคุณความดีและก็มี ญาติมิตรบริวาร ที่ได้สมที่ว่าเราเป็นผู้ที่มียศ ที่สิ่งที่สำคัญก็คือ ยศนั้นไม่ใช่มีไว้ให้ติดยึด ให้ภาคภูมิใจ ในคุณความดี แต่ไม่ได้ติดยึด ในสิ่ง นั้นๆ แม้ความดีที่เราทำก็ไม่ได้ติดยึดในความดีนั้นเพราะถ้าติดเมื่อไหร่ก็เป็นโทษทันที ในทางพระศาสนา ไม่มีใครที่มีพระยศอันยิ่งใหญ่เท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์นั้นไม่ได้ติดยศ ผู้ใดติดในยศ ก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็น โทษทันที เพราะสภาพจิตก็เป็นอกุศล จะมีแต่ โทษมีแต่ทุกข์เป็นผล ดังนั้นสิ่งสำคัญของชีวิตของเรานั้น ก็คือการมุ่งสู่การเจริญปัญญา ขัดเกลากิเลส สำคัญ ที่สุดแต่ปัญญาที่แท้จริงนั้นจะสร้างยศ สร้าง ชื่อเสียง สร้างทรัพย์สมบัติสร้างบริวารญาติมิตร และให้กับเรา ในทางพระศาสนาเนี่ย จึงสอนสั่งสอนให้เราทั้งหลายนั้น ได้รู้จักการดำเนินชีวิตอย่างถูกควรถูกต้องตรงตามธรรม ธรรมคือคุณความดี ที่ควรที่จะ เข้าถึง แล้วก็ถึงแล้วก็จะส่งให้คนนั้นเป็นคนดี ได้ฐานะที่ดี ดังนั้นจึงให้เรานั้นได้สร้างตัว เพื่อให้เกิดความสำเร็จผลในชีวิต เบื้องต้นต้องมีคำว่าสัจจะ มีความจริงและซื่อสัตย์ต่อความจริง ซื่อสัตย์ต่อความเป็นมนุษย์ของเราเอง สร้างอุปนิสัย ความรับผิดชอบ ให้เกิดขึ้นในตนเอง โดยเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง ในการทำซึ่งความดี มีสัจจะมี สัจจะนี่แหละ จึงนำไปสู่ ผู้ที่มีเกียรติยศ ที่แท้จริงเพราะผู้มีสัจจะเนี่ย จะได้รับความเคารพ จากหมู่ชนทั้งหลาย นั้นเกียรติยศอันแท้จริงคือความความเป็นผู้มีสัจจะ คนมีสัจ สัจจะได้ก็ย่อมทำความดีได้ ทำความดีได้ก็ย่อมที่จะมียศได้ ยศก็คือคุณความดี ยศแต่เป็นก็เป็นเป็นเกียรติ จึงเรียกเกียรติยศ อันเกิดขึ้นจากคุณความดีที่เราได้กระทำ และได้รับเกียรตินี้จากความดีนี้ เราจึงควรภาคภูมิใจในการที่มีเกียรติจากการทำความดีด้วยตัวของเราเอง เราจึงมั่นคงกับการทำสัจจะด้วยความดีเนี่ย ความจริงตรงแท้เพื่อประโยชน์แห่งชีวิต เราจะซื่อสัตย์กับสัจจะซื่อสัตย์ความเป็นซื่อสัตย์กับความเป็นมนุษย์ของเรา ที่จะทำคุณความดีนี้สืบเนื่องต่อไป อย่าง มั่นคง ด้วยจากการฝึกตนอบรมจิตรักษาใจ เพื่อให้เกิดปัญญาขึ้น และเป็นผู้อดทนอดกลั้น ต่อการบีบเค้นบีบคั้นของกิเลส ที่จะทำให้จิตเป็นอกุศลมุ่งไปสู่ความเป็นบาปกรรม และสำคัญยิ่งเสียสละนำออกซึ่งกิเลสเหล่านั้น ผู้ที่กระทำเช่นนี้ได้ก็จะครบองค์คารวะธรรม สัจจะนั้นทำให้เกิดเกียรติยศและความเคารพไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่าสัจจะ ปัญญานั้นต้องเกิดจากการฝึกตนอบรมจิตรักษาใจ ไม่มีสิ่งใดเท่ากับ การฝึกอบรมตนฝึกตนอบรมจิตรักษาใจเกิดปัญญา และอดทนอดกลั้น ตั้งต่อสิ่งสิ่งชอบและไม่ชอบใจสิ่งชอบใจไม่ชอบใจ สละละวางกิเลสนั้นย่อมให้ถึงทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม สำคัญคือจาคะเป็นผู้เสียสละเป็นผู้รู้จักเกื้อกูลผู้อื่นให้ผู้อื่น นำออกซึ่งกิเลสความชอบไม่ชอบของตนออกไปนั้น ย่อมเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่ผ่องใส มี ความดีงามเกิดขึ้นในตนเอง มีนิสัยที่เสียสละย่อมเกิดเป็นที่รักของหมู่ชนทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้เป็นผู้ที่มีญาติมิตร บริวารญาติมิตรมากมาย ดังนั้นจึงให้เป็นหลักธรรมไว้ว่า แท้จริงสิ่งนี้ที่เรามีนั้น เพื่อระลึกถึงความดีของเราต่างหากและ พึงทำความดีให้ยิ่งต่อไป ความดีที่เกิดขึ้นแล้วรักษาไว้และสำคัญคือ เพียร กระทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์ที่แท้จริงของเกียรติยศของเราก็คือคุณความดี ให้คอยรักษาคุณความดีสืบต่อไปแต่สำคัญคืออย่าติดในความดีนั้น ว่าติดเมื่อไหร่ขึ้นมาก็จะเป็นโทษทุกข์ไปเป็นผลทันทีเพราะจิตนั้นจะเป็นอกุศลจิตทันที จึงขออำนวยพรให้มีความสุขเจริญในอำนาจแห่งธรรม จัตตารธรรมวัฏทันติอายุนสุขังพลัง หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรสุทธิวงศ์หลวงพ่อริวังโส วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ศูนย์แปด จุดศูนย์ศูนย์ น.โดยประมาณณประเทศไทยก็เจริญพร